เอาสวัสดีครับ วันนี้ก็มีโปรนะครับ ก็อัดคลิปเลยแม่งเลยนะครับ มีเอ่อมีโปรนะครับ เดี๋ยวดูครับ เดี๋ยวดู นี่ไอ้เหี้ยนี่แม่งดูชื่อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวดูนะครับ นี่ครับคนนี้ครับ ชื่อนี้นะครับ นี่ครับคนนี้ครับ นี่ครับ ไอ ดี ตัวละครนะครับ นี่ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวนะครับ อีกตัวหนึ่งไอ้นี่แม่งไม่มีชื่อนะครับ ดูยากนะครับ ดูไม่ได้นะครับ ไม่มีชื่อ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวโปรมีตัวหนึ่งไอ้ตัวนี้มันดูชื่อไม่ได้นะครับ นี่ครับ คนนี้ครับโปรวิ่งครับ เมื่อกี้นะครับ นี่ครับ คนนี้ครับ นี่ครับไอดีตัวละครครับ เดี๋ยวมีคนนึงนะครับ นี่ครับ คนโปรวิ่งครับ นี่ครับอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับโปรวิ่งตัวหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ครับ ดูครับ นั่นครับ มาแล้ว นั่นนั่นนั่นครับ ก็ชื่อ เอ่อ นั่นครับ ตัวที่สี่ของทีมน้ำเงินนะครับ นี่ครับ คนนี้ครับ นี่ก็เป็น ไอ ดี ตัวละครเขานะครับ อ่า นี่ครับ นี่ครับ ไอ ดี ตัวละครนะครับ งั้นก็จบนะครับ เดี๋ยวจะพาลงคลิปนะครับ แค่นี้ครับ